สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาวิเคราะห์คดีดัง นะหนุ่มฆ่าหั่นศพกิ๊กสับ7ท่อน ทิ้งแถวรามอินทราแยกชิ้นส่วน ทิ้งกระจายหลายจุด วางแผนฆ่าขุดหลุมรอ3 เดือนก่อน ลงมือฆ่า ถูกจับทันที โดยไม่คาดไม่ถึง ไม่คิดว่าจะมีแม่บ้านพลเมืองดีแจ้งเบาะแสตำรวจไทยจับทันทีชื่นชมแม่บ้านและตำรวจไทย คดีนี้นะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจคือ วางแผนฆ่ามานานแต่ลืมวางแผนหนีครับ นะวางแผนฆ่าแต่ลืมวางแผนหนีเลยโดนจับได้อย่างทันท่วงที เขาเรียกว่ากรรมตามทันการวางแผนฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาและความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน โทษมีสถานเดียวคือประหารชีวิต คดีแบบนี้นะครับถือว่าจำนนต่อหลักฐานผมเชื่อว่าศาลไม่น่าจะลดโทษให้ เพราะพฤติกรรมโหดเหี้ยมผิดมนุษย์มนาแทงคอผู้หญิงตอนเล่นมือถือหลังจากนั้นก็แทงอีกหลายแผลเพื่อให้แน่ใจว่าตายแน่ แล้วก็สับเป็นท่อนๆทำลายหลักฐาน นะครับ นะพฤติกรรมเหี้ยมโหดมาก นะครับเป็นการฆ่าคนตายแบบเหี้ยมโหดมาก นะครับ ผมเชื่อว่าคดีนี้ โอกาสที่ศาลจะพิจารณาเรื่องการประหารชีวิตนั้นก็มีสูง คำรับสารภาพจะเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีหรือไม่ก็แล้วแต่ศาลแต่โดยทั่วไปถ้าจับได้แบบคาหนังคาเขาไม่จำเป็นต้องอาศัย คำรับสารภาพ ศาลก็ถือว่าจำนนต่อหลักฐานประหารสถานเดียว นะครับ คดีนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ นะ ชอบฆ่าผู้หญิงก็ดูไว้แล้วครับประหารสถานเดียวนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยสวัสดีครับ